สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บพริกนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูกองพริกก่อน
เออ
เดี๋ยวนะคะ
ไม่ขึ้นหรอ
เดี๋ยวมาดูกองพริกกันค่ะนี่กองพริกใหญ่ เก็บไปได้ โอ้โหนี่เกือบเกือบหมดแล้วค่ะนี่ชุดสุดท้ายนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอให้ดู นี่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 ที่เก็บมาได้ เยอะไหมคะ นี่ อันนี้ตอนนี้กำลังเก็บพริกขี้หนูเล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรามาเด็ดดูกันนะคะ ลีลาขนาดไหน โอเค เรามาเก็บพริกกัน เดี๋ยวก่อนไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์ สีสวยมาก ตั้งหน้าตั้งตาเก็บพริก ใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวมือดำ
แสบ ดำไม่พอแสบด้วย
มันไม่พอเสียบเลย เขาเรียกโคตรพริกกันเนี่ย ไม่ใช่พริกธรรมดาโคตรพริก
ไม่กินข้าวแล้วพี่หนาพี่หนาหิวข้าวไหม
เริ่มจะหิวแล้วน้อง
อ่าน้องไปผัดนั้นให้กิน
ผัดอะไรอ่ะ
ผัดหมูเอาสับใส่
ตำส้มตำ
อืมเอาเหรอ
อยากกินส้มตำ เอาเอาเอาส้มตำน้อง จะผัดอะไรไม่เอาผัดหมูไม่เอา
น้องจะผัดลองพริกใหม่แต่ว่าจะตำให้อยู่ส้มตำ
อ๋อ เออตำส้มตำอยากกินส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีอะไรกินวะ
อยากกินอะไรที่ไม่ไม่มันน่ะน้อง อยากที่เผ็ดเผ็ด ซาดซาดไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
อืม
ส้มตำจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นกินกับน้องไหมนะเราไม่ได้ไปกินอีกเลยส้มตำ
เอ้ย
ถ้าตำกินคนเดียวก็ไม่กินไง มันก็ไม่หรอก จริงอยากกิน ไม่พูดดีกว่า
พูดเลยพูดเลยโอเคน้องทำกับข้าวนะ
จ้ะไปตำเลยไป
ใช้แรงงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้แรงงาน
ใช้แรงงาน
เหลืออันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้วเนี่ย
โอเคไป ตามกับข้าว
อันนี้ไว้ไว้เก็บทีหลัง
ถ้าเหลือถ้าเหลือก็คงเหลือนิดเดียวอ่ะ
จ้ะไม่ไม่เป็นไรก็แค่นี้ก็ดีแล้ว
ไม่เหลือ เออ ไม่เหลือเยอะหรอก ก็ไปชั่งใส่
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสทำได้ขนาด
ถุง พอดีเลยกินส้มตำกับมะเขือ
เออ ต้องต้มไหม
ฮะ
ต้องให้ต้มไหม
ไม่ไม่ไม่กินสดๆอย่างนั้นแหละ
โอเค
ดูก่อน
โอเคงั้นน้องทำกับข้าว
จ้ะ
เอาแซ่บๆไปเลยต้นนี้สำหรับพี่คนสวย
มันงามจริงๆเลยเนาะ
อืม คนงามต้องเจอของงาม
งามจริงๆ ถ้าเป็นสวนเราโอ้ยถ้าบ้านถ้าเราปลูกถ้าพี่ปลูกต้นหนึ่งดกอย่างเงี้ยโอ้ยคงไม่กล้าเด็ดอะ
สงสัยไม่กล้ากินแหละ
ไม่กล้ากินเลยแหละน้องไหม
อืม
เอาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียว
ใครจะเด็ดก็คงตบมือไว้แหละ
ใช่ <laughs> ไม่ได้ห้ามมาแตะ พริกข้าห้ามแตะ
เออ
พริกข้าใครอย่าแตะเนี่ย
หนูจะลอง ลอง
นี่นะคะพริกทั้งนั้น
ลอง
จะลองอะไร
ลองพริก
อ๋อจะลองพริกใช่ไหม
ลองพริกเผ็ดกลางมันจะขนาดไหนสีเขียวนี่ไงที่
อืม
ที่จะกินน่ะ
เออใช่
ที่ที่จะทำผัดไง
อ๋อ
ไม่ใช่เออ
ผัดเหมือนเหมือนผักเหมือนเหมือนเหมือนผักพริกหยวกกันเหรอ
ไม่ผัดเอ กินเอากลิ่นพริกเฉยๆก็ใส่ผักนิดๆไง
นี่ไงอะคะน้าไปผัด
โอ้คะน้าใส่ด้วยนะพี่เนาะ
เออ
ใช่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 
ใส่หลายๆผัก
ไม่ต้องทำหลายอย่าง
เออ ต้องทำหลายอย่างหรอกต้องตำ
ไม่ต้องทำหลายอย่างหรอกคนคนกินเยอะเดี๋ยวเปลือง
ผัด เดี๋ยวเปลืองใช่ไหม
ใช่คนคน
คนกินเยอะ
กินสุดๆเลยมาน่ะ